เปลี่ยนกระถางดอกไม้ในบ้านค่ะ ต้นไม้ดอกไม้นี่ อันนี้นะ5 ปี ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ค่ะ แม่สามีซื้อให้ก็เลยต้องเปลี่ยนนะคะ5 ปีแล้วนะคะ รากมันก็ยาวมากนะคะ กระถางมันเล็กไงกระถางตัวนี้นะคะ เล็ก นะคะ ก็เลยจะมาเปลี่ยน เป็นดินของดอกไม้นะคะ ทีนี้ เราก็จะเคาะเคาะเคาะ เอาดินตัวนี้ออกก่อนเคาะเคาะเคาะตรงนี้ค่ะ อาจจะเอารากพวกนี้ออกด้วยก็ได้นะคะ เพราะยังไงมันก็ไม่ตายค่ะต้นนี้ แข็งแรง เนี่ย เอาดินออกเพื่อ เขาจะได้เจริญเติบโตนะคะ ดินเขาจะเป็นดินแดงๆค่ะ รากก็ จะตัดรากออกด้วยนะคะ ตัดออกเลย เพื่อให้เขา เจริญเติบโตได้ใหม่ค่ะ แล้วก็จะ ตัวที่มันเห็นไหมคะมันแห้ง มันไม่สวยเงาออกนะคะ แม่สามีซื้อให้มาอยู่ที่เดนมาร์กแม่สามีมาหา เลยซื้อมาฝาก ก็เลยต้องเก็บไว้ เสร็จแล้วค่ะ ผมจะมาใส่ ตัวไข่ ดินก็จะเป็นดินแบบนึงนะคะเพื่อนๆ
จะเป็นดินแบบนี้ค่ะ จะเป็นดินกับไม้นะคะ ผสมกัน ดอกไม้ก็จะเป็นดินไม่เหมือนกันนะคะ นะคะ เราก็จะปลูกนะคะ
ตรงนี้เหมือนเดิม เสร็จแล้วเปลี่ยนกระถางดอกไม้ เสร็จแล้วสวยเลย